วันนี้มีความยินดี ที่จะมาแนะนำปราสาทศรีขอรภูมิที่เป็นปราสาทที่สวยงดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ มีนางอัปสร ซึ่งเป็น ภาพรุ่นเดียวกับนครวัดเขมรหรือประเทศกัมพูชาเป็นภาพนางอัปสรที่สวยงดงามมีแห่งเดียวในประเทศไทย
สวัสดีครับ พูดไปเรื่อย ตามสไตล์ผู้ชายไร้สาระ EP ที่30ครับ มื้อนี้ครับ มาสู่ดินแดนอารยธรรมขอมโบราณนะครับ นี่คือปราสาทศรีขอ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับสเลน ตอนนี้ผมมาแต่เช้าตู้นะครับ ก็คือ เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดอนุญาตให้เขา ครับ ซึ่งเป็นสถานที่เป็นโบราณสถานเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นครับให้เบิ่งความสวยงามของปราสาทไปก่อนครับ โอ้แต่ว่าผมตอนนี้ผมมาแต่เช้าก็เลย เข้าไปข้างในบ่ได้ครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นยังบ่ทันมาเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาแล้วครับ ผมก็สิมาเบิ่งพามาเบิ่งเนาะ บัวยอดปราสาท นี่ครับพี่น้อง นี่คือ ศิลปะขอม ซึ่งเป็น ศิลปะอันเก่าแก่นะครับ สวยงาม สวยงาม โอ้โห เป็นบุญตาที่ได้มาเห็น ครับผมที่จริงผมก็มาเห็น ครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube ว้าว อลังการเลยครับพี่น้อง นี่ผม เดินมานี่ผม รู้สึกว่าผมขนลุกสู้เลย มันเป็นความภูมิใจนำนะครับ ที่ ประเทศเฮา ได้มีศิลปะอันเก่าแก่ ที่อยู่ ตรงหน้านี่ครับ มาเดี๋ยวผมสิพาไป ย่างเลาะ สรุปมื้อนี้ รายการพูดไปเรื่อยเป็นรายการท่องเที่ยวไปเฉยเลย <laughs> ขออนุญาตสักหนึ่ง EP นะครับ ขอเป็นรายการท่องเที่ยวสักหนึ่ง EP ครับ ซึ่งข้างในนะครับก็เป็นที่ประทับของพระศิวะนะครับ แล้วก็มี นางอัปสรนะครับ ซึ่งเป็นเทพในศาสนาฮินดูนะครับ สวยงามมากครับ แต่มันมืดไปหน่อยครับ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ปราสาทขอม ปราสาท สีขอนะครับ ปราสาทสีขออำเภอศรีขอรภูมิ โอ้โห ผม เมื่อนี้จากพูดไปเรื่อย ตามสไตล์ผู้ชายไร้สาระ แต่มื่อนี้ครับ เป็นรายการท่องเที่ยวไปโดยปริยาย นี่คือมีความสวยงามมีความเก่าแก่ครับ น่าอนุรักษ์ครับ แต่ก็ เฮาก็เบิ่งแล้วก็ มีการทรุดโทรมไปแด่ตามกาลเวลาเนาะครับเนาะ เฮาก็ อยากช่วยกันทนุบำรุงไว้ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ เป็นมรดกของลูกหลานสืบต่อ ไปนะครับ โอ้โห ภาพ อยากมืดหน่อย ดูสิครับ ก็ อาณาจักรเป็นอาณาจักรที่ งดงามนะครับ มีปราสาทมีหยังไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง เฮาก็ควรอนุรักษ์ควร สืบทอดต่อไปเนาะ ครับ ผมก็สิได้สัมภาษณ์คุณพี่ที่เพิ่นเฝ้าอยู่นี่นะครับ ก็ขอ
เจ้าหน้าที่ดูแลโบราณสถาน
ครับ
ปราสาทศรีขอรภูมิ
ครับ
วันนี้มีความยินดี ที่จะมาแนะนำปราสาทศรีขอรภูมิที่เป็นปราสาทที่สวยงดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ มีนางอัปสร ซึ่งเป็น ภาพรุ่นเดียวกับนครวัดเขมรหรือประเทศกัมพูชาเป็นภาพนางอัปสรที่สวยงดงามมีแห่งเดียวในประเทศไทย เป็นปราสาทห้าหลังที่ยังสมบูรณ์เป็นปราสาทลอยตัวบนฐานศิลาแลง
ครับ
ที่ยังสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยนะครับมีความสวยงดงามถ้าใคร ได้ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวชมนะครับปราสาทแห่งนี้อยู่ใจกลางชุมชน ที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่ถ้าอยู่บริเวณรอบนอกหรือ อยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลจากบริเวณชุมชนก็อาจจะมีความ ทรุดโทรม หรือเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับแต่ว่าพอดีตรงนี้เป็นที่
ครับ
อยู่ใจกลางชุมชนและมีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่โบราณจนถึง ปัจจุบัน ก็ยังมีการดูแลรักษาและบูรณะเรื่อยมาเป็นที่เคารพของชุมชน ในบริเวณนี้นะครับ ก็ยังคงสภาพที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับถ้าใครได้ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวชมนะครับปราสาทศรีขอรภูมิซึ่งมีทับหลังพระศิวะนาคราช10 กรหรือ10 มือนะครับไล่ลำอยู่เหนือหงส์3ตัวอยู่หน้าบานประตู ประธานปราสาทองค์ประธานนะครับแวะมาเที่ยวชมได้นะครับ และด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือยอดของปราสาทซึ่งเป็นหินทรายนะครับเป็นยอดปราสาทนะครับ ที่นำมาจัดแสดงโชว์ไว้บริเวณใต้ต้นโพนะครับเดิมทีก็หล่น เรียงรายอยู่รอบตัวปราสาทนั่นแหละครับ ตอนนี้ทางกรมศิลปากรได้มาเข้ามาดูแลและ พัฒนาบูรณะเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็นำยอดของปราสาทมาจัดเรียงไว้ใต้ต้นโพให้เป็นระเบียบเพื่อความสวยงามนะครับ <coughs> ด้านซ้ายด้านขวาของเราคือบาลายน้ำตัวซีนะครับ เป็นบาลายน้ำนะครับที่ดูสมบูรณ์เป็นบาลายน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่นี่เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูนะครับ เป็นโบราณสถาน อย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศถ้าได้ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวชมปราสาทศรีขอรภูมิเรานะครับ บางทีก็มาเจอกับผมนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลโบราณสถานที่นี่ครับชื่อเล่นว่าขวัญนะครับ แวะมาทักทายได้มาสอบถามได้สอบถามข้อมูลได้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลสำหรับความรู้ดีๆที่มอบให้นะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ต้องขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
พี่น้องครับ สวยงาม เกินคำบรรยาย คือเจ้าหน้าที่ ผู้นั้นเพิ่นแนะนำว่าให้ไปอีกมุมหนึ่งครับเพิ่นบอกว่าสิได้ภาพ เป็นปราสาทที่อยู่เทิงน้ำ กับอยู่ในน้ำเป็นปราสาท10หลังครับ เดี๋ยวผมไปหามุมกล้องก่อน พี่น้องเห็นยอดปราสาท ตอนนี้ผมเห็นปราสาท10หลัง โอ้มีความสวยงามนะครับเนาะนี่คือภาพ มุมกว้างนะครับ ผมภูมิใจ ดีใจและภูมิใจครับ ที่ ประเทศไทยเฮานะครับได้มีสิ่งเก่าแก่สิ่ง โบราณไว้สิไว้ สืบทอดให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่ง ต่อไปนะครับแล้วผมก็ภูมิใจเอามา เป็นส่วนหนึ่งของการบันทึก เอาไว้ให้ลูกหลานเบิ่งนะครับ หลังมื้อนี้ครับผมสิมาเว้าเรื่อง มีหนุ่มชาว กัมพูเชีย แคนโบเดีย เพิ่นแบบเพิ่นบ่พอใจนะครับที่ว่า คนไทยนะครับ เอิ้นเพิ่นว่าเขมรนะครับ
สวัสดีครับผม เป็นคนกัมพูชาคนหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าพี่พูดแบบพูดดีทุกอย่างนะครับแต่แบบพี่เสียบุคลิก อย่างเดียวครับ คำว่าเขมรเนี่ย มันแบบว่าพี่แบบคุยแบบคำว่าเขมรเนี่ยมันไม่ใช่นะพี่ ขึ้นชื่อแบบกัมพูชาหรือว่ากัมพูเดียครับผมแต่ถามว่าคำว่าเขมรเนี่ยมันแบบ เหยียบย่ำกันมากครับผมผมเป็นคนกัมพูชาผมไม่ชอบแบบคำนั้นคำเดียวครับผมแต่พี่แบบพี่เวลาพี่พูดมาพี่ผมชอบนะครับทุกคำแต่ คำว่าเขมรเนี่ยผมไม่ชอบครับ
ครับก็จากที่ผมได้กล่าวได้เกริ่นมานะครับว่ามี หนุ่มชาวแคนโบเดียนะครับเพิ่นบ่พอใจที่ว่า คนไทยนะครับได้ไปเอิ้นเพิ่นว่าเป็นเขมรนะครับแต่ว่า ไอ้เรื่องนี้มันก็คือมีข้อพิพาทมาระหว่างไอ้มวย โบกาตอนะครับ กับมวยไทยของเฮานะครับเป็นข้อพิพาทกันในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ประชาชนทั้ง เพื่อนบ้านของเฮา นะครับเพิ่นก็บ่พอใจปานใดนะครับ แต่ที่มาที่ไปก็คือ ถ้าคุณ ไม่พอใจ ว่าคนไทยเรียกคุณเขมร แล้ว พวกคุณล่ะ พวกคุณเรียกคนไทยว่ายังไง โจรสยาม พวกเสียมอหยังประมาณนี้ครับผมก็ ถ้าเป็นไปได้เนาะผมก็บ่อยากให้ผมอยากสมานฉันท์ บ่อยากให้มันเป็นขอแบบ อิหยังอ่ะ สองประเทศคือเป็นพี่น้องกัน บ่อยากให้มันมีข้อ พิพาทกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าพี่น้องชาว กัมพูชาของเฮาก็ได้เข้ามา หาอยู่หากินอยู่ในประเทศไทยเฮาก็เยอะนะครับ คือต่างคนก็ต่างอยากให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องมวยเรื่องอีหยังนี่คือ ทุกประเทศต้องมีการต่อสู้นะครับ มันบ่จำเป็นต้องมาอ้างว่า ใครคือต้นตำรับ ก็คือทุกคน เกิดขึ้นมาก็ต้องเตะต่อยเป็นแล้ว การต่อสู้มันสิมีอยู่ทุกประเทศครับ คือจังประเทศที่เขา บ่มีการต่อสู้เป็นของตัวเองแต่ เขาก็เตะต่อยเป็น เขาก็ต้องคิดอย่างนี้นะครับเนาะบ่แม่นเอา ไอ้หินที่แกะสลักอยู่นำกำแพงวัดแล้วมาอ้างมาแอบอ้างว่า ตัวเองเป็นต้นตำรับ เคยใช้มวยโบกตอปกป้อง ประเทศชาติมา เคยใช้มวยโบกตอฆ่าสิงโต แล้วผมขอถามนะครับ ใน เอเชียในอาเซียนเฮาเนี่ยมันบ่มีครับสิงโต สิงโตมันอยู่ในสวนสัตว์ไปฆ่าได้จังใด ถูกจับแล้ว นี่คือคนบางคนแค่แอบอ้างขึ้นมาผมก็อยากอธิบาย ว่า มวยไทย หรือกุนขแมร์หรือ โบกตอหรือการต่อสู้ยังของ มวยไล่เล่าครับทุกชาติ เขาสามารถ ที่สิมีศิลปะการต่อสู้บ่ต้องมาอ้างว่าเป็นของเรา อย่างแบบนี้มันบ่ถูกต้องครับ ถ้าคุณว่ามวยของคุณเป็นต้นตำรับ ถ้าแน่จริงต้นตำรับแต่เวลามาต่อย ผมเห็น มวยของ บุกตอนี่แพ้ตลอดครับ แล้วก็ถ้าอ้างว่า เคยใส่มวยนี่ใส่บุกตอนี่ปกป้องอาณาจักรมาแต่นานอยู่แล้ว ผมเห็น เป็นเมืองขึ้นอยู่ตลอด นั่นแสดงว่า มวยของท่านบ่สามารถสิปกป้องอาณาจักรของท่านได้ แต่ประเทศไทย บ่เคยเป็นเมืองขึ้น บ่เคยอยู่ใต้อาณานิคมของผู้ใด อันนี้ก็ฝากให้คิดครับ ส่วนเรื่องที่ว่าคำว่าเขมรนี่ ก็คือ คนไทยก็เอื้นมายาวนานแล้ว แล้วไม่ใช่คนไทยที่เรียกพวกคุณด้วย พวกคุณเอื้นกันมาตั้งแต่โบราณเพิ่งมาเปลี่ยนเอาตอนนี้มาเป็นแคมโบเดีย มาเป็นกัมพูชาอย่างประมาณนี้ครับ ผมก็บ่ได้ไปเจาะข้อมูลเชิงลึกมาเนาะ แต่กับมื้อนี้ก็มานำเสนอส่ำนี้ก่อนครับเพราะว่าผม ไป เบิ่งกัน ปราสาทสวยงาม ปราสาทโบราณครับ น่าอนุรักษ์ไว้ขอบคุณครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ